สวัสดีครับ เจสเปอร์ แฮนเซน บุรุษไปรษณีย์ครับ คุณ Klaus คุณมีพรสวรรค์ คุณเกิดมาเพื่อที่จะทำของเล่น ผมเลยคิดว่าถ้าคุณบริจาคของเล่นเก่าๆของคุณ ผมจะเอาไปส่งให้ฟรีๆ
คืนนี้ฉันจะไปกับนาย
คุณไม่จำเป็นต้องไปก็ได้นะ โอเค งั้นคืนนี้
ลูกพี่ลูกน้องเราบอกว่า ถ้าเราเขียนจดหมายถึงคุณเขา เขาจะทำของเล่นให้ ถึงคุณเขา ถึงคุณเขาค่ะ
ไปกันได้หรือยัง
ไปสิ
คุณเขาเท่สุดๆไปเลย
Klaus เหรอ แล้วฉันล่ะ เอ้า อะไร
ไอ้ขี้แพ้
อ๋อเหรอ ถ้าฉันเป็นขี้แพ้งั้นนายก็เป็น นายก็ไปซะแล้ว นายหายไปแล้ว
เฮ้ย พวกนายคิดว่ากำลังทำอะไรอยู่อะที่นี่คือสเมเรนสเบิร์กที่ที่แสนหดหู่บนโลกใบนี้ และนายสองคนเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรอก
ยาว
บุรุษไปรษณีย์และตาแก่นักทำของเล่นกำลังล้างสมองเราทุกคนอยู่
เราต้องทำให้ผู้คนเห็นว่าการกระทำที่ไม่เห็นแก่ตัวนั้นจุดประกายให้ทำความดี
หวัดดี ทำอะไรกันอยู่เหรอ โอ้ไม่นะ โอ้ตัดเห็นตก
เกิดอะไรขึ้น
ไม่ต้องพูด นายแค่นั่งเฉยๆ เป็นผู้วิเศษและสุดยอดไปคนเดียวเถอะ
ย่าไป บุกมาเลย
ว้า
เจสโปเราจะทำมันไปกันเถอะ โฮโฮโฮ
เดี๋ยวขอเวลานอก เอาจริงดิ นายหัวเราะแบบนั้นเหรอ
โยโฮ
ไม่เอานะไม่มีเวลาแล้ว เด็กๆต้องการพวกเรานะ
ถ้าคืนนี้เราไม่หยุดพวกเขาไว้ เมืองนี้คงไม่มีวันเหมือนเดิม
ทำลายของเล่นพวกนั้นซะ โอ้ไม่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  อ่าฮ่าเสร็จฉันละไปกันเลย ไม่ได้ผูกไว้เหรอแล้วทำไมไม่ผูกไว้ถ้าฉันรู้ว่าไม่ได้ผูกไว้ฉันจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดจะกี่ล้านชาติพันชาติฉันก็จะไม่ทำถ้ามันไม่ได้ผูกไว้